Hello everyone, how are you today? I hope everybody is good and living the happy and safe life in the situation of COVID nineteen. Today, right now, you're watching the this video and looking the some bonsai plant. You can see in this bonsai plant, very beautiful this plant, this bonsai, and you can see there is there are four leaves and now is coming the new leaves also. That is lot lot ใหม่นะครับ And what is the name? First of all, you can see Makkawan นะครับ Makkawan there are written in Thai language. And what is the quality of the this bonsai? What is the demand in the market? And what is the details of the Makkawan and how to fill the, this plant? Can know in this video and can know in Thai language is better because uh, usually I saw on YouTube uh, Thai people is watch a lot. So let's go can see uh, can know the details about Makkawan in Thai language. So know the all details about the, this Makkawan นะครับ
อนวันนี้นะคะเราแนะนำบอนสี อ่าเป็นบอนโบราณอีกตัวหนึ่งนะคะที่สวยมากนะคะแล้วก็น่าสะสมมากเลยนะคะ อ่าเมื่อประมาณเดือนกว่าๆเนาะเราได้นำเสนออ่ามัฆวานรังสรรค์ไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าอันนี้เรามาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะอ่า
เป็นเห็นมันใบมันแปลกๆก็
ใช่ค่ะเพราะว่าใบเขาจะแผงออกมาเราก็เลยเอ่อ
อยากให้เพื่อนดู
เคยบอกเพื่อนๆไว้ว่าเราจะมานำเสนอให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม
แล้วตอนนี้ก็คือใบใหม่เขางอกมาทั้งหมดสามใบเลยนะคะใบเก่าเขาก็ทิ้งใบไปบ้างแล้วนะคะ
อันตัวนี้มันสี่ใบนะ
ใช่ค่ะก็คือตอนแรกเขาไอ้สามใบเนี้ยเป็นใบที่เกิดมาใหม่
อืมอืม
อันนี้เป็นใบเก่านะคะ
อืม
แล้วก็ ใบเขาที่ออกมาใหม่อ่ะเขาเป็นแผงอะค่ะก็เลยอยากเอามาอวดเพื่อนๆให้ได้ชมกันนะคะดูนะคะดูมัฆวานรังสรรค์ของ C.D. PRO PLANTS นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ นี่ลักษณะเขานะคะ
อืม
จะแตกต่าง จากใบอื่นๆเนี่ยค่ะอันนี้เป็นใบของเขา
ใบเก่า
เพื่อนๆดูนะคะใบเก่า อันนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่เพิ่งจะงอกออกมานะคะ
ก็สวยมาก
สวยไหมคะเพื่อนๆนะคะสวยมากเลย
มันธรรมชาติ
สวยมากแล้วก็แบบ
มันงามด้วย
<laughs> งามสวยงามค่ะเพื่อนๆดูนะคะดูใบนี้ใบนี้เขาก็เป็นแผงเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆดูเนี่ยค่ะเป็นความสวยงามที่แบบ เขามาให้เราได้ชื่นชมนะคะก็คือใบเขาที่งอกมาแต่ละใบเนี่ยก็คือจะไม่เหมือนกันเลยนะคะ ความสวยงามเขาก็จะไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆดูสองใบนี้เปรียบเทียบกันเนาะ เห็นไหมคะ
อืม
ไม่เหมือนกันนะคะ ดูใบเขาจะฉีกออกนะคะ ใบเนี้ยค่ะ ใบเขาจะฉีกถึงนี้เลย เพื่อนๆดูนะคะ เป็นแบบธรรมชาตินะคะ
อืม
เนี่ยค่ะ คือธรรมชาติสร้างสรรค์มานะคะ นั่นแหละค่ะ เพื่อนๆดูอีกใบหนึ่งเนี่ยค่ะ เราก็ตอนแรกใบนี้ยังไม่แตกออกมาเนาะ เราก็บอกว่าเออไม่รู้เขาจะแผงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สรุปแล้วเขาก็แผงออกมาจริงๆ แล้วแผงสองใบด้วย เนี่ยค่ะ
อืม
เห็นไหมคะเพื่อนๆสองใบนี้เขาจะแผงเหมือนกัน แล้วก็สวยมากเลย
อืม
เพื่อนๆดูนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูลักษณะใกล้ๆของเขาเนาะ ลักษณะใบที่เป็นต้นฉบับของมัฆวารรังสรรค์นะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ เขาจะเป็นบอนใบโพนะคะ เป็นบอนโบราณนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆรูปหัวใจเนาะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ ลักษณะใบเขา ตรงอกเขานะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ หูก็ฉีกถึงสะดือเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ฉีกถึงสะดือเลย เป็นบอนโบราณ ถ้าบอนโบราณก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กระดูกเขานะคะ เพื่อนๆดู กระดูกก็จะเป็นสีแดงนะคะ เนี่ยค่ะ เส้นเขาก็เป็นสีแดงนะคะ แล้วก็เขาจะมีจุดนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ป้ายเป็นสีขาว เนี่ยค่ะ ตามใบเขาเลย เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยค่ะ ป้ายกระจายทั่วใบเลยนะคะ ป้ายขาวเนี่ยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ สะดือก็จะเป็นสีชมพูเลย เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยค่ะ อ่า แล้วเพื่อน
งามงามด้วย
ค่ะ เพื่อนๆมาดูใบนี้นะคะ ใบใหญ่มากเลย เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นบอนแผงนะคะ ใบแผงของเขา เพื่อนๆดูนะ ใบเขาก็ใหญ่ไม่แพ้ใบธรรมดาเลย แต่สิ่งที่เขาให้เรามาก็คือความสวยงามที่แตกต่างกันนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะใบเขานะคะ ก็จะเป็นแบบฮาล์ฟครึ่งใบเลยนะคะ สีแดง ฝั่งนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะ แล้วก็กัดด้วยสีขาวจุดสีขาวๆนะคะ ออกชมพูชมพูนะคะ เนี่ยค่ะ
อืม
เป็นป้ายลักษณะนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ดูนี่ อันนี้ลักษณะใบเขานะคะ ยาวถึงนี้เลย แต่พอฝั่งนี้นะคะ เพื่อนๆดู เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นอย่างนี้ จะฉีกออกมานะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ แล้วก็ใบนี้เพื่อนๆเห็นไหมคะ ของบางคนก็อาจจะเลี้ยงก็จะอาจจะมีแผงเหมือนกันนะคะ
อืม
แต่ของเราเนี่ยก็คือได้แผงสองอัน เราก็ว่าแปลกเนาะ นั่นแหละค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เขาก็จะฉีกเหมือนเขามีสองใบเลยนะคะ
อืม
อ่า แล้วเพื่อนๆมาดูอีกใบหนึ่ง ใบนี้ก็สวยนะคะ เป็นแผงเหมือนกันเนี่ย เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ฉีกตรงกลางเลยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เขาจะฉีกตรงกลางเลย
อืม มันก็มันมี
ใช่ค่ะจะแบ่งเป็นสองใบเลยอย่างเงี้ยค่ะ
สองใบ
เห็นไหมคะ ใบนี้สวยงามมากเลย เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยค่ะ ดู ดูลักษณะใบเขานะคะ เนี่ยค่ะ ดูอกเขา เพื่อนๆเห็นไหมคะ สีแดงจะชัดมากเลยนะคะ ป้ายสีขาวนะคะ หนุนด้วยสีเขียวก็จะชัดเจนมากขึ้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สีเขียวก็หนุนขึ้นมาตามใบเขา เพื่อนๆเห็นไหมคะ ขอบใบเขาก็จะเป็นขอบสีเขียวนะคะ เนี่ยค่ะ ยาวออกมาอย่างนี้เลย ใบนี้จะสมบูรณ์มากนะคะ สวยงาม แล้วก็เพียงแต่ว่าเขาจะแผงนิดนึงแค่นั้นเองนะคะ ส่วนใบนี้เป็นใบเดิมของเขานะคะ เพื่อนๆดูเนี่ยค่ะ ใบเดิมของเขาก็ยังไม่ทิ้งใบนะคะ เนี่ยค่ะ ยังสวยงามเหมือนเดิม เพื่อนๆดูนะคะ แต่ใบเขาจะโดนเหมือนกับโดนไม้ทิ่มนิดนึงนะคะ ตรงนี้จะเป็นรูหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆดูนะคะ เขาจะมีรูนิดนึงนะคะ แต่เขาก็ยังสวยอยู่นะคะ
แข็งแรงดี
ค่ะ แข็งแรงมากเลยค่ะ เพื่อนๆดูลักษณะก้านเขานะคะ ก้านของมัฆวานรังสรรค์นะคะ เพื่อนๆดูเนี่ย จะเป็นก้านสายบัวเนาะ สีสายบัวนะคะ ออกเข้มๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ
มีหลอดขึ้นมา
ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูหลอดใหม่ขึ้นมา ดูนี่อะไรอะ นี่เพื่อนๆดูนะคะ หลอดใหม่ของมัฆวานรังสรรค์กำลังจะแทงขึ้นมาอีกหลอดหนึ่งแล้วนะคะ ดูๆแล้วก็น่าจะสวยงามไม่แพ้ใบที่ว่าออกมาใหม่เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นลูกของใบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ค่ะ ออกมาจากใบนี้ ปุ๊บปุ๊บ เนี่ยค่ะ ออกมาจากก้านนี้ เนี่ยค่ะ
ล้างใบก็เป็น
ลักษณะหลังใบก็มองเห็นชัดเจนนะคะ
มีหูด้วยเหรอ
มีหูด้วยเหรอ
อ๋อ
ไม่อยากจะรู้ว่าเขามีหูด้วย
อ๋ออันนี้มี
ไม่ อันนี้ไม่มี <laughs> มีตัว มีใบนี้ที่มีหู มีหูด้วย
อ๋อตอนเล็กเราไม่รู้ครับแล้วก็
ไม่หรอกครับ ปกติเขาก็จะไม่มีหูอะ
มันมันเปียกๆอ่ะ
เออ ใบนี้เขาเป็นแปลกๆอะ
อ่าเห็นไหม
เพราะว่าปกติใบอื่นก็ไม่มีหูนะคะ เพื่อนๆดูแต่
ปกติเรารู้จักกุมภกันมีหู
ใช่ค่ะ
อันนี้มักขวัญ
มีหูด้วย เออ แปลกเนาะ
มันมันมีใบสองใบก็มันมีเป็น
เอ๊ะขนลุกเลย เออมีหูด้วย
ใช่ อ่า
ใบอื่นมีไหมคะลองเช็คสิข้างหลัง
ลองลองลองดูนะครับ
อันนี้ก็ไม่มีอ่ะ
อันนี้ไม่มีนะครับ
ใช่
มีแต่ใบอันนี้ครับ
ใช่ค่ะ แล้วอันนี้
ลองลองทุกคนให้เพื่อนดูนะครับ แล้วก็เพื่อนจะคอมเมนต์มานี่เป็นหูมันมีอะไรครับ
ใช่เราก็เพิ่งเห็นนะคะเพื่อนๆว่าปกติเราก็
ครับ
มัฆวานปกติก็ไม่มีหูนะคะ
มันจริงๆมันมีหู
ฮะหูเหรอคะ
ใช่แต่ว่ายังไม่โต มันมันอยู่ที่ใบมัน
ค่ะ ลองดูใต้ใต้สองใบที่แผงนะคะว่ามีไหม
นี่ยังไม่มี
ไม่มีใช่ไหมคะ
ฮะโอเค
เนี่ยค่ะเพื่อนๆชอบไหมคะ
อัน
ชอบมัฆวารรังสรรค์ไหมคะ
อ่า
ชอบเหมือนเราชอบไหม
<laughs>
<laughs> ถ้าชอบเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะคะ เราจะได้เอ่อนำเสนอบอนอีกหลายตัวที่เรามีนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ
Okay. If you like, please you can go like, share, subscribe, comment. And if you are new person for watching the, this video also, you can subscribe. What parts do you like in this video also, you can comment in the box, comment box. I will meet you again in another video with another bonsai. Have a good day, best of luck, take care. I will meet you again. Bye bye.